วันนี้เราจะมาผสมเกสรแล้วก็เก็บฝักแมมอิรุซามุกันค่ะ
ดีดีทรีการ์เด้น
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มาพบกับช่อง ดี ที กันนะคะ ช่องที่รวบรวมความรู้ดีๆไว้ให้กับเพื่อนๆ ทุกๆคนเลยค่ะ เพื่อนๆ หน้าหนาวเนี่ยก็เหมาะกับแมมมิลาเรียมากๆนะคะ อย่างเช่นสายพันธุ์นี้ก็คือแมมอิรุซามุ เพราะว่านี่เห็นตุ่มดอกไหม ปีนี้นะคะแมมอิรุซามุที่บ้านเราเนี่ยไซส์เขาให้ดอกแล้วนะ แล้วก็ออกดอกเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ก็ตุ่มดอกเห็นไหม เจ้าต้นจิ๋วนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดนะคะ นี่ก็ออกดอกแล้วเหมือนกัน อันนี้ อืม อันนี้ก็กำลังจะออกดอกหลายดอกเลยนะ ดูสิ เพราะฉะนั้นนะ เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยดูว่าหลังจากที่น้องตุ้มๆแบบนี้ แล้วพอบานออกมาจะมีหน้าตาเป็นยังไงค่ะ แล้วอันนี้ก็คือตัวอย่างของแมมอิรุซามุที่ดอกบานเป็นที่เรียบร้อย นี่ดูสิ มีดอกรอบต้นเลยนะ น่ารักมากๆ แล้วก็ฤดูที่เขาจะออกดอกเนี่ยคือในช่วงหน้าหนาว ก็ประมาณช่วงปลายปีนะคะ ไปจนถึงต้นปีเนาะ หนึ่งดอกเนี่ยก็จะบานได้ประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็จะมีเวลาผสมเกสรถึงเกือบสามวันเลย แต่ว่าเวลาที่ดีที่สุดที่จะผสมเกสรเนี่ยก็คือประมาณช่วงเที่ยงถึงบ่ายสาม เพราะว่าจะเป็นช่วงที่น้องอ่ะบานเต็มที่มากที่สุดค่ะ โดยทั่วไปตามธรรมชาติเนี่ย เจ้าแมมอิรุซามุเขาจะมีผึ้งคอยช่วยผสมเกสร ทำให้ต้นเขาติดฝัก แล้วก็ขยายพันธุ์ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเราไม่มีผึ้งล่ะ แล้วเราจะทำยังไง ไปดูวิธีกันเลย เริ่มต้นคือเราต้องรู้จักเกสรตัวผู้แล้วก็เกสรตัวเมียค่ะ โดยในหนึ่งดอกนะคะ เขาจะมีเกสรตัวผู้แล้วก็เกสรตัวเมีย ทีนี้วิธีการเนี่ยดูยังไงใช่ไหมว่าอันไหนคืออันไหน แล้วไอ้สิ่งที่เราใช้ฟอร์เซปคีบไว้เนี่ยแหละค่ะ เขาเรียกว่าเกสรตัวเมีย เนี่ยมันจะมีอันเดียวนะคะ อยู่ตรงกลางของดอก มันจะเด้งขึ้นมานะตรงกลาง สังเกตได้ง่ายมากๆ ซึ่งในทุกดอกนะคะ เขาก็จะมีแค่เกสรตัวเมียดอกละหนึ่งอันเท่านั้น เนี่ยลองสังเกตดูได้นะ จะเด้งขึ้นมาตรงกลางดอกแค่หนึ่งอัน แล้วที่เรากำลังจะคีบขึ้นมานะคะ อันต่อไปก็คือเกสรตัวผู้ นางจะอยู่ตรงโคนของดอกนะคะ เนี่ยมันจะเป็นตุ่มๆสีเหลืองๆแบบนี้ โดยสิ่งที่เราต้องการจากดอกนี้เนี่ยก็คือละอองเกสรสีเหลืองๆที่เกาะอยู่ที่เกสรตัวผู้ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาพู่กันลองปั่นให้ดูนะว่าไอ้ละอองสีเหลืองๆนั้นเนี่ยหน้าตาเขาเป็นยังไง หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ ก็คือเจ้าจุดสีเหลืองๆที่เหมือนแป้งที่เกาะอยู่ที่ปลายพู่กัน ยิ่งมีติดมาที่ปลายพู่กันเยอะมากเท่าไหร่เนี่ย ก็แสดงว่าละอองเกสรนี้นะคะ มีความแข็งแรง เวลาที่เราเอาไปผสมเนี่ย ก็มีโอกาสเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ ที่จะติดฝัก จากนั้นพอได้มาแล้วก็นำไปปั่นใส่ในเกสรตัวเมียได้เลย พยายามให้ละอองแป้งสีเหลืองๆเนี่ยเข้าไปติดให้มากที่สุด แล้วเรานะคิดว่าพู่กันนะคะจำเป็นมากๆสำหรับการผสมเกสรแมมมิลลาเรีย เพราะว่า เกือบจะทุกสายพันธุ์เลยเนาะที่เป็นแมมเนี่ยดอกเขาค่อนข้างจะมีขนาดเล็ก แล้วก็เกสรตัวเมียเนี่ยขนาดก็เล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใช้ฟอร์เซปอะมันค่อนข้างที่จะผสมยากนิดนึง แต่ว่าถ้าใช้พู่กันนะคะ เพื่อนๆก็สามารถปั่นปั่นปั่นไปได้ โดนบ้างไม่โดนบ้างนะคะ เน้นทำอย่างสม่ำเสมอทุกวัน ยังไงเนี่ยก็ต้องติดฝักแน่นอนค่ะ แล้วถ้าว่ากันด้วยเรื่องพู่กันหรือว่าฟอร์เซปเนี่ย แนะนำให้ซื้อไว้หลายๆอันเลยนะ มีใครเคยเป็นเหมือนกันไหม ก็คือชอบทำพู่กันหายหรือบางทีก็หาไม่เจอนะคะ ทั้งๆที่มันก็อยู่ในโรงเรือนเนี่ยแหละ แต่แบบบางทีมันหายากอะ เพราะฉะนั้นนะ แนะนำให้ซื้อไว้มากกว่าหนึ่งอันเลยนะคะ เวลาผสมเกสรเนี่ยก็ปักปักปักทิ้งไว้ตามที่ต่างๆนะคะ จะได้ง่ายต่อการค้นหา พอผสมเกสรเสร็จแล้วก็ประมาณสองเดือนนะคะ เขาก็จะเริ่มติดฝักค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของฝักของต้นแมมอิรุซามุที่สุกแล้ว น้องจะเด้งออกมาให้เราเห็นได้ชัดๆแบบนี้ ต้นนี้เป็นแมมอิรุซามุด่างแบบเล็กๆด้วยนะคะเนี่ย เธอตรงนี้เป็นรอยด่างนะ ก็เดี๋ยวเรานะก็จะเก็บฝัก สีแดงๆอันนี้ที่เด้งออกมาเนี่ย เก็บนำไปเพาะเมล็ดในขั้นตอนต่อไปดึงออกมาได้เลยนะคะ นี่หน้าตาฝักก็จะเป็นแบบนี้ นำฝักที่เราได้เนี่ยนำไปล้างนะคะ เราก็เตรียมเพาะเมล็ดได้เลยในขั้นตอนต่อไป แต่ว่าถ้าบ้านใครนะคะที่มีแค่ต้นเดียวไม่สามารถผสมเกสรได้ หรือว่าผสมเกสรเท่าไหร่ก็ไม่ติดฝักสักที ยังมีอีกวิธีการขยายพันธุ์อีกวิธีการหนึ่งค่ะ ก็คือวิธีการชำหน่อ ไว้เรานะจะมาทำคลิปวิธีการชำหน่อกันต่อในคลิปต่อไปนะ
แล้วก็จบกันไปอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะสำหรับคลิปความรู้ดีๆจาก ดี ดี ทรี ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเพจของเราด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย